จู่ๆเนี่ย คนจะไปกดเงินที่ตู้ ATM
อา
พังงะเลย เพราะไปเจอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่างูครับ นี่ เฮ้ย นุชเราจะมาเบิกเงินหมื่นอะ
ไม่ได้ลงทะเบียนทางรัฐไว้ใช่ไหมล่ะเราอ่ะ
ก็เงินยังไม่โอนเข้าบัญชีอะเราอยากได้เงินสดอะเราก็เลยมารอที่หน้าตู้ ATM
รออีกหลายวันนะ27เลยนะ
นี่เรากลัวมาไม่ทันเดี๋ยวเงินหมดตู้ก็เลยมาก่อนล่วงหน้า
นี่ที่ไหนฮะ
ที่ไต้หวัน
ไม่ใช่ไทยนะ
ไม่ใช่ไทยครับ
โอ้ย
เพราะถ้าเป็นไทยอ่ะต้องเข้าไปดูแล้วเลขหน้าตู้เลขอะไรนะ
มันเลื้อย
แต่ทีนี้เนี่ยชาวบ้านก็คือคนจะไปกดเงินที่ตู้ก็พังงะแหละนะครับคือกลายเป็นว่า ไม่ต้องกดเงินแล้วภารกิจสำคัญตอนนี้ถ่ายคลิปก่อน นี่ หน้าที่ทำการไปรษณีย์แห่งหนึ่งนะครับที่เมืองชินผูของไต้หวัน
โอ้
แต่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเอ้าเจ้างูตัวนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแต่เห็นว่ากู้ภัยเนี่ยจับไปแล้วมั้ง
ฮะ ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หลายต่อหลายคนในพื้นที่เนี่ยหวาดผวาพี่โจครับคุณผู้ชมครับไม่กล้าไปกดเงินจากตู้
ครับ
ATM เลยเพราะหลังจากที่แชร์กันปั๊บเนี่ยคราวหน้าเขาบอกว่าฉันจะมัวแต่เล่นมือถือไปถึงหน้าตู้ไม่ได้แล้วนะ ฉันต้องหยุดก่อนแล้วมองตู้ว่ามันมีงูมารอกดเงินหมื่นหรือเปล่าอันนี้ผมแซวเล่นนะฮะเพราะช่วงนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือมองอีกมุมนึง ไต้หวันเองก็อาจจะมีเทศกาลตรุษจีนนี่ปีงูไง
ก็เลยมาปรากฏตัวให้เห็น ก็ว่ากันไปได้เนาะ
นำเงินมาให้ แม่ <laughs>
<laughs>